สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามในช่อง MaDam บ้านนานะคะ วันนี้มาในอีกเวอร์ชันหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงกันเรื่องที่ว่าหลังโควิดเราทำอะไรดีนะคะ หลังโควิดมีธุรกิจอะไรที่น่าสนใจนะคะ เชื่อว่าหลายๆคนนะในช่วงที่ เกิดภาวะโควิดเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ หลายๆคนก็กักตัวอยู่บ้าน หรือหลายๆคนก็ work from home นะคะ ตอนนี้เราก็กลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วนะคะ ยังไงก็ ภาวนานะคะ ภาวนาขอให้ทุกอย่างเนี่ย เข้าสู่ภาวะปกติ แล้วก็อย่าได้มี โควิดรอบ2กันเนาะ นะคะ ในช่วงที่เกิด โควิดนะคะ เราก็จะมีการกักตัวอยู่บ้านนะคะ สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นนะคะ หลังจากโควิดนะคะ เขาเรียกว่า New Normal นะคะ New Normal ก็คือความปกติแบบใหม่นะคะ ความปกติแบบใหม่มันเกิดขึ้นจากที่เรา ใช้ชีวิต ในช่วงที่โควิดนะคะ แล้วก็มันเกิดความเคยชินอะจนมันกลายเป็นความปกติในรูปแบบใหม่นะคะ ที่หลายๆคนจะได้ยินเขาพูดว่า New Normal New Normal กันนะคะ ดังนั้นตรงนี้มันเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะสร้างรายได้อยู่ เพราะว่าอะไร เพราะว่าในช่วงที่คน เราสังเกตว่าในช่วงที่คนเขา อยู่ในภาวะโควิดกันนะคะ กักตัวอยู่บ้าน สิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดเจนก็คือธุรกิจออนไลน์นะคะ ธุรกิจออนไลน์ปังมากนะคะ แต่ช่วงนั้นจะบูมมากๆก็จะเป็นเรื่องของของกินนะคะ แต่ช่วงนี้ก็ยังขายได้อยู่นะคะ ยังได้อยู่นะคะ ของกิน Delivery นะคะ พวกอาหารอบแห้งอะไรต่างๆนะคะ แล้ว เครื่องใช้สอยภายในบ้าน เครื่องสิ่งอำนวยความสะดวก เดี๋ยวนี้คนก็หันมาใช้บริการคือการช้อปปิ้งออนไลน์กันมากขึ้น เราจะเห็นว่าหลายสถานที่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าก็จะมีการปรับตัวทำในรูปแบบของ Delivery มากขึ้นก็คือจัดส่งให้ถึงบ้านนะคะ ดังนั้น ถ้าเรามองหาธุรกิจที่จะทำตอนนี้นะคะ ลองหาผลิตภัณฑ์นะคะ จากแอปต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแอป Lazada แอป Shopee อะไรต่างๆนะคะ เพื่อมาขายนะคะ ขาย ผ่านเพจ แฟนเพจนะคะ ผ่านแฟนเพจ สร้างแฟนเพจขึ้นมานะคะ แล้วก็ ขายสินค้าสำหรับคนที่อยากเริ่มต้นโดยที่ไม่ต้องสต็อกนะคะ ซึ่งการขายสินค้าทางโลกออนไลน์นะคะ ยังคือ มันได้รับความนิยมมาตั้งแต่ก่อนที่จะมีโควิดนะคะ แล้วพอเข้าช่วงโควิดทุกคนกักตัวอยู่ที่บ้านก็ช้อปปิ้งการขายสินค้าออนไลน์กันต่างๆ มันก็ทำให้บูมมากขึ้น แล้วหลังโควิดเนี่ยเชื่อว่าทุกคนยังจะต้องเคยชินอยู่กับระบบของการจัดซื้อ จัดสั่งสินค้าออนไลน์นะคะเชื่อว่าหลายๆคนก็เป็นนะมันสะดวกดีนะคะมันสะดวกดีแล้วถ้าเราเพิ่มช่องทางในการจัดส่งโดยมีการเก็บเงินปลายทางนู่นนี่นั่นมันก็จะทำให้ลูกค้าสะดวกขึ้นนะคะอย่างตอนนี้คือแบบทุกอย่างเข้าสู่สภาวะปกติแล้ว บางทีแบบเราอยากได้อะไรเราก็ยัง มาดูในเว็บมาท่องเว็บมาดูใน Facebook ในแอปพลิเคชันต่างๆเพื่อที่จะช้อปปิ้งอยู่นะคะเพราะว่ามันสะดวกเนาะเราลดเวลาของเราลงไปด้วยนะคะดังนั้นธุรกิจออนไลน์ถือว่าเป็นธุรกิจหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับคนที่อยากจะเริ่มทำธุรกิจในช่วงที่หลังจากภาวะโควิดเนี่ยผ่านพ้นไปนะคะและอีกอย่างเนี่ยคุณยังสามารถที่จะทำเป็นอาชีพเสริมได้ด้วยนะสร้างรายได้ให้ตัวเองได้สำหรับคนที่ทำงานนะมีงานประจำอยู่ก็แบ่งเวลานะคะในช่วงพักเบรกหรือในช่วงที่เลิกงานนะคะ มาขายของออนไลน์บนแฟนเพจ Facebook หรือว่า จะสร้างเว็บไซต์ของตัวเองขึ้นมาเพื่อที่จะขายสินค้าอย่างนี้ก็ได้นะคะแล้วตอนนี้มันมีการแบบ Facebook เขาจะมีการยิงโฆษณาใช่ไหมคะยิงโฆษณาออนไลน์นู่นนี่นั่นนะคะ ก็ทำให้เราเนี่ยเพิ่มช่องทางทำให้เราเพิ่มช่องทางที่จะเข้าถึงสู่ผู้บริโภคได้ง่ายขึ้นคนใช้ Facebook เยอะมากนะคะเยอะมากๆเลยนะคะโดยเฉพาะคนไทยแล้วตอนนี้เราสามารถที่จะกระจายสินค้าของเราไปลาวได้การจัดส่งการขนส่งเดี๋ยวนี้สะดวกสบายนะคะมีบริษัทขนส่งหลายๆบริษัทนะคะที่ขนส่งไปทางลาวนะคะคนไหนที่มองหา ไอเดียใหม่ๆในการทำธุรกิจนะคะก็ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นแรงบันดาลใจให้สำหรับ เพื่อนๆหลายๆคนนะคะที่อยากจะเริ่มต้นทำธุรกิจในช่วงที่หลังจากโควิดนะคะธุรกิจออนไลน์เครื่องสำอางของกินของใช้ผลิตภัณฑ์อบแห้งนะคะอาหารแปรรูปนะหรือว่าจะเป็นของใช้สอยภายในบ้านสิ่งอำนวยความสะดวกประจำวันยังจำเป็นและยังเป็นธุรกิจที่เติบโตได้อีกในโลกของออนไลน์นะคะเพราะฉะนั้น คนอื่นลงมือทำเราก็ต้องลงมือทำนะคะถ้าอยากประสบความสำเร็จก็ต้องเริ่มณวันนี้นะคะคิดแล้วทำทันทีเป็นกำลังใจให้สำหรับเพื่อนๆทุกๆคนนะคะแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้มาดามบ้านนาด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามช่องมาดามบ้านนาให้ด้วยนะคะเดี๋ยวมีสาระดีๆมาแชร์กันต่อนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะปลอดภัยไร้โควิดดูแลกันนะคะทุกๆคนสวัสดีค่ะ